กินยามไหนว่าแก่ว่าเฒ่า <laughs> กินยามไหนว่าแก่ว่าเฒ่าเห็นว่าพอแห้งกินแห้งรอ ว่าเฒ่าจักเทียวันนี้เราบอกพ่อเขาถึงเมิดสวน <laughs> มาคักมาแน่ เอ้าว่าไปนะอีพ่อกระไดว่าฉันกินมาจะโดมแล้วเฒ่าคือเก่าว่าฉันว่า ไม่พอว่าเฒ่าดิ แห้งกินแห้งเต้งตึงไหมเต้งตึงคือเรื่อยดิรอคือเรื่อยจังวะใช้ชุดไหนกะงามเห็นบ่เนี่ย ใช้ชุดนี้กะงาม ไม่ใช่ชุดงามงามอีนางหลาตัดให้พ่อ มางามคักแท้ ชื่อว่าจังไหนเนาะอีนางอีนางตาลอีนางลูกตาล ตัดชุดมาให้พ่อว่าได้เสียจักกะบาท ว่าได้เสียจักกะบาทนี่ อีนางลูกตาลตัดมาให้พ่อ ดีใจว่าฉันเห็นพ่อใจว่ารอแท้พ่อว่ารอแท้ว่าฉันว่า ว่ารอแท้นอนแง่งมึงดูดิว่าพ่อใช้งาม งามมาอีนางหนักน้อยคุณจะงามน้ำเขาว่าเบื่ออีนางหนักน้อยก็ได้ใช้แต่ชุดขาวด้วย <laughs> ว่าได้เปลี่ยนชุดน้ำเขาจักเทีย ว่าได้เปลี่ยนชุดใหม่คือพอได้ พอเปลี่ยนชุดนั้นแล้วก็เปลี่ยนชุดนี้ มือนึงก็ชุดสีขาวใช้ว่าหอดมือดักพอเปลี่ยนโลด เออก็คืออีนางหนักหน่อยใช้เหมือนขึ้นเหมือนวันใช้ชุดขาวใครเก่าเขาเขาไก่สีไรไปยุวัดล่ะ <laughs> มาคักมาไหนแท้ ใช้แต่ชุดขาวใช้แต่ชุดขาว เออผัวเขาว่าไก่สีไปยุวัดล่ะว่าฉันว่า อืม ว่าก็ตามเขาทุกอ่ะ ทำใจได้บ่ล่ะถามเขาได้เด้อ ขั้นใช้ชุดขาวแถหัวสิทำใจได้บ่ล่ะว่าจังชีเด้อ <laughs> ว่าคักมาแน่
แท้หัวเอาขึ้นไปเลย
เออเอาขึ้นมาได้ฉันตัวก็บอกเขาฉันตัวทำใจได้บ่ล่ะว่าจังชีเด้อ อย่ามาทายไงใช่หลายว่าจัง บอกเขาฉันตัวเออใช้ชุดขาวอ้างเขาเขาก็บอกปากนั่ง อีนั่งหนักหน่อยไปแต่นี้เติมเนาะ <laughs> มาคักมาแน่มาคักมาแน่
ให้แล้วอันให้
เอ้า
ให้แล้ว
คักแน่คักแน่ <laughs> คักแน่เนาะ ทางก็ใกล้สิดีแล้วล่ะเออจักน้อยอดใจรอ มีหันมังจอดรถมีหันมังจอดรถ พอสิเขียนป้ายคืนเด้อวัน เออเขียนป้ายคืนติดป้ายคืน ที่จอดรถคนนี้คนละสิบห้าบาท รู้จักบ่ ต้องเสียค่าจอดรถดิจังสิได้ คนละสิบห้าบาท คันบ่เสียกะบ่ได้เด้อ คันผู้ใดบ่กล้าเสียสิบห้าบาทบ่ได้เด้อ ไปจอดอยู่ในขี้ตมพุ่นละ คันผู้ใดบ่เสีย <laughs> จอดอยู่ในป่าพุ่นน่ะ ไปจอดติดตรงนี้ใช้กับไปจอดรถเอ้า บางนี่พ่อสิเฮ็ดร้านจอดรถ เฮ็ดร้านจอดรถอยู่ทางหลังเห็นบ่ เสียคนละสิบห้าบาทบักเสียเอเป็นผู้ไปเก็บ ไปเก็บเอาเงินมาให้พ่อ คนละสิบห้าบาทก็พอ ห้ามเกิน และก็ห้ามหลุด <laughs> ห้ามหลุดว่าท่านว่า หลุดกับว่าได้ หลุดว่าได้ ต้องเอาพอดี เกินกับว่าให้ เกินกับว่าเอา เออ ขั้นน้อยขั้นใหญ่สิบห้าบาทหมดทุกขั้น ของอีนางแตงโมก็สิบห้าบาท ของบักเสียเอกก็สิบห้าบาทต้องเสียทุกคนดิเจ้าสิได้ ตั้งท่านบ่ได้ ผู้ใดมาจอดพอเก็บหมด เก็บฮอดของอีหยังก็ดาพารวย กับอันฝนพารวยก็เก็บคือกันจำไว้เด้อ มาต้องเสียผู้ละสิบห้าบาท พอเก็บหมดทุกคน ขั้นว่าเก็บว่าให้จอด <laughs> ไปจอดได้ป่าพุ่น แล้วก็ย่างเอา มันจังว่าได้เสีย เออขั้นมาหาพอได้เสียหมดผู้ละสิบห้าบาท ขั้นว่ามีอย่าฝ่าเขามาเด้อ ผู้ใดว่ามีก็สิบห้าบาทถามเขามา มันถือว่าได้น้ำมง เขาจักว่า เออ อันนี้กลับมากินมาทานน่ะ อันนี้อีนั่งละกับบักละก็เอามาทานน้ำพอเป็นสะพานบุญให้เขาได้หรือเด้อได้บุญกุศลหลายอยู่ดอกเดี๋ยวพ่อสิช่วยให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหวานให้เขาจดวิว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 เขากดอีหยังก่อนวิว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 จังซั่น
กดยอดไลค์
เออจังซั่นรถไรรถไรหยังก่อนรถไรรถแชร์
ยอดไลค์ยอดแชร์
รถรถรถไรเออนั่นล่ะกดวิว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 นั่น นั่นล่ะ เอออันนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหวานนะลูกเด้อให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาให้กิจการน่าจะเริ่มก้าวหน้าเออนั่นล่ะได้มาความบุญน้ำกันลูกให้ได้บุญหลายๆนะลูกเด้อ คาดมาเท่าไหร่ให้ได้หลายก็เขา ให้ได้เป็นทิพเท่าเท่าเท่าบ่แม่นบอกเลขได้ทิพเท่าเท่าเท่าอ่าอวยพรเธอๆ อันนี้ข้าอวยพรของพอเรา อวยพรให้ไม่โชคไม่ลาภ เออ ขันมาพอเสียเงินมาจังที่ถ้าเหมือนมาจังที่ก็สิให้เสียอยู่ที่สิบห้าบาทก็เสียฉันตัวว่าเสียว่าสิได้ แม่นว่าฉัน
แม่นละปูนี่
อันไหนล่ะ
สิบห้าบาท
ใช่ว่า ข้านี่มันไม่สิบห้าไม่อีหลีบาทที่เท่าบาทที่เท่าบาทที่เท่า ไม่อีหลีอีหลอนั่นน่ะ บาทเท่าบาทเท่าว่าเสียบ้างทำไม
จ้า
ไม่อีหลีอีหลอ ไม่สิบห้าบาท
คือสิบห้าบาท
เออใช้ค่าสิบห้าบาทมาดีแค่ มาหูจักความแค่พัน ใช้ตังว่าสิบห้าบาท มันก็ได้ฉันทั่ว บ่ได้จังไหนบ่ได้จังไหนขั้นบ่ได้กะล่องวังดูพอขั้นบ่ได้กะล่องวังดูว่าฉันว่าถ้าเขาพอได้ขั้นบ่ได้ขั้นบ่ได้กะล่องวังดูพอบ่ได้มีหวังจาดรถดอกว่าฉันเป็นยังสิว่าไม่พอว่างแผนไปหมดแล้วได้คักได้คักได้คักแล้วลูกเด้อได้เยอะดอกได้เยอะดอกจังไดก็ได้จังไดก็ได้เอาเท่านี้ล่ะพอพอพอยอดยอดผาปลาได้พอยอดผาปลาแมนบ่วัดน้องจำปาแมนบ่วัดปูเทพทองแมนบ่ของบักเสียเอกแมนอยู่ว่าจังทันละเออว่าจังทันละคือห้องแห้งแค่พอพอตื่นเนาะพอกะตื่นพ่อพอพ่อโม่ขึ้นมาเนาะพอขาว่าฉันตัวแมนอยู่ดอกเออจะคิดหลายพากันนอนหลับฝันดีซะจะคิดน้ำพอหลายเถอะ <coughs> นอนอยู่กับฝันเห็นอีพอว่าฉันว่าเออห้ามแค่กันนอนบ่หลับนั่งเบิ่งว่าฉันจะว่านั่งเถอะหลับเหมือดอืมบ่ได้ฝันทำเบิ่งไปเบิ่งมาหลับเกินทอดทอดเรื่องโอ้หันใจออกหันใจเข้าแปดทีแปดที <laughs> ว่าจังทันว่าเชียร์ลูกมาฟังกันว่าเด้ออีนางกองกอยถ้าฟังว่าเสียเอกเด้อว่าสิเกินแปดทีแปดทีเสียงหายใจว่าจันว่ามาคือว่าจังทันผัวอีนางสมพรที่ว่าคือเขาว่าหวานเออบอกไปฟังบักคุณทึ่งโกนเด้อวันนี้ <laughs> บักคุณทึ่งโกนถ้าคุณทึ่งโกนก็สิว่าแปดแปดคือว่าจังทันแปดเอาคือร้องว่าจังทันมาคือเสียงดังแปดมาคือว่าว่าคือเขาบักเชียเอกบักโกนแปดทีแปดทีแต่ว่าผัวอีนางสมพรบักโกนแปดแปดคือว่าจังทันมาคือว่าเสียงนายแต่ว่าว่าใจแท้ว่าคือกันเนาะเสียงโกนเนาะเออ
หัวน้ำตาแตก
บอกกันไปฟังได้เด้อเสียงโกนว่าคือกันนะว่าคุณถึงคือว่าเสียงดังแท้เสียงดังนายจะแปดแปดคือว่าจังที่
น้ำตาแตก
เออแต่ว่าว่าคือว่าเสียเองแปดทีแปดนอนฟังไม่แล้วเหมือนแรงแล้วเออเออโกนว่าคือกันโกนว่าคือกันบาใจแท้บาใจแท้มันคนละจังหวัดมันก่อนว่าคือกันว้ายก่อนพิษจังหวัด
ก็ได้จังหวัด
จังหวัดอุดรจักกับจังหวัดโคราช
โคราช
ก่อนกันว่าคือกันว่าใจแท้เออปะโทโกนพิษจังหวัดว่าว่าเป็นแต่อยากหัวไทยบ้านโกนพิษจังหวัดกันไหมเอาเอาเขาจะได้ยิน เขาตาได้ยินพ่อกับเขาตาหูจักคือกันว่าโกรธว่าคือกัน ว่าได้แท้มันคนละจังหวัด ที่ได้ไปฟังไม้อยู่เมื่อแรงฟังคนโกนอยู่เด้อ ถ้าว่างให้ดีรถผู้ใดนอนเบิ่งพอถ้าว่างให้ดีรถที่โกนคือกันว่าถ้าเบิ่งพอที่ไปจอบฟัง ปฏิเท่าว่าโกนว่าคือกันว่าไปเพื่อขีดเพื่อแดดเสียงโกนก็ได้ อืมเอาเอาเท่านี้ละ
ครับปู่ครับ
หายไม่ชกไม่หลับไม่ชกไม่หวานนะลูกเด้อ
ครับ
หายเจ้าดีไม่แห้งหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาเด้อลูกเด้อเอาเอาเอาเจ้าดีไม่แห้งลูก
ครับ ครับ
มี